สวัสดีครับผมแบตโหลดเตี้ยครับ วันนี้จะพามาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายหนังสั้นนะครับ ของพี่เสียงเพลวแล้วก็ผมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันด้วยพี่น้อง ไป Let's go.
กล้อง speed แสดงพร้อม action
นี่
ไปไป
ทีมงานครับ ไป
ไอ้ ก่อน เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะมาถ้าคิวคือ ระยะการถ่าย
ให้ว่าได้บ่
เอาตามสะดวกเลยครับ ผมเอาเล่าเลย
วันนี้เรามาถ่ายหนังสั้นกันครับ โอ้จะขอฉากสิวขึ้นแก้มอีก
ผมมาข่าวเขาผมมาซ้ำคิวกัน มันมีคนสนใจ เป็นนักแสดงครับระยะสุดท้าย
โอเค เรา แต่อย่างคนที่มา
แม่เราเป็นภาษาเรามันอีเบาของของครับ
ครับ
ทาง sound speed ครับ
speed ครับ
scene 1 take 1 set action ครับ
ไป ขอบคุณครับ ผล ประวัติผู้ป่วยนะครับ หมอจะบอกว่า
ครับ นิดนึงเลยครับ
เอากระชับพวกเราเนาะ
ครับผม
ซ่อม
กล้อง speed sound speed ครับเอาสินะครับพร้อมครับ3 2 and set and mark and action ครับ
ขอบคุณครับ ผลตรวจของคนไข้นะครับ ของเราเด้อ มะเร็งตับระยะสุดท้ายครับ หมอเสียใจนำเด้อ สู้ เป็นเงา
Sound speed ครับ โค้ดอัพปากซีโรคมะเร็ง set and action ครับ
ผลตรวจออกเลยนะครับเด้อ มะเร็งตับระยะสุดท้าย หมอเสียใจนำเด้อสู้
มาคิดโลครับยินท่านกันเอาไหม
จะดูเอาไหมไก่มันประมาณ
บ่เป็นเข้าใจ คลิปโลครับ set and action ครับ
ผลตรวจออกเราเด้อ มะเร็งตับระยะสุดท้าย หมอเสียใจนำสู้
ดีนะครับแต่ว่าไฟกันทีมกว้างครับร้องไห้เสียงดังเสียงเพลวเป็นโรคมะเร็ง3 2 set and action ครับ
เป็นยังรอ
เอาฟีดไว้ก่อนนะครับพักก่อนย้ายมุมแป๊บนึงกล้อง speed
กล้อง speed
Action ครับ
อีพอ สู้ๆเด้ออีพอ คอยเป็นกำลังใจให้เจ้าเสมอ
ครับ sound speed ครับเซตพร้อมดัง take หนึ่ง action ครับ
จัดไปเจ้เซ็ตพร้อมดัง นี่
พร้อมดัง
แม่น
โอ้โห มันดังแบบนั้น
ดังแบบไหน
ดังมีชื่อเสียงให้คนรู้จักเข้าในคลิปลงคลิปเดียวแม่ล่ะ
เจ้
โอ้ โห เสียงพร้อมดัง
Action
Sound speed
เงียบเงียบก่อนนะครับ
กล้อง speed ครับ Set and action ครับ
จัดไปเจ้ เซ็ตพร้อมดัง เทียนกับนี่ ทานกับนี่ เล็กคีบกับนี่เชี่ยวดังซ้ำไหน
ออกคุยเซ็ตพร้อมดัง อ๋อ
ครับ
Action
ออกคุย เซ็ตพร้อมดัง โอ้ เจอุก ทำไมดังตัง ดังแบบมีชื่อเสียงคนรู้จักก็จะเห็นคลิปเดียวนี่แน่เพราะมันดังฟืนดังไฟได้เรียนนี่
เจ้ อ๋อ
เอ้ยมึง ปล่อยแน่ปล่อยไป ความฝันก่อนที่ตายจะได้ก็รู้จัก
Action
ตัวนี้ให้รถมาดิ
เจ้เฮ็ดหยังเนี่ย
เอกสาร
เฮ็ดเจ้
ลูกเอ้เจ้าบังแคนลูกเอ้
โอ้ส่งเมาบ่สวงเลย แม่ก็จมบ่เศร้าลูกก็เมาบ่สวง
กระจมบ่เศร้าโอ้ลูกคำนี้ได้เลยลูกเอ้ แกกระจมบ่เศร้าลูกก็มอบ่สวง
วันนี้เป็นเบ้าอีกเทื่อนึง กินบ่ไข่แดงมาช่วงนี้ไปวัดความดันมาเป็นได
เอ๊ะ
โอ้ตื่นเช้าผิดปกติเลยนี่ปกติเราเป็นคนบ่นอนเนี่ย
บ่นอนว่า
ยามคืนมันจะไปรออยู่หั่นล่ะ
ตี 2ตี 3ก็ยังแช่คลิปเดียวอยู่อะ
เออย่าอยู่เที่ยว
ลุ้นไง พวกนี้แหละคือคลิปลุ้น